ทำไมผู้ป่วยหลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึงต้องดีท็อกซ์ร่างกาย อาจารย์แม่ Healthy Expert The Magic Academy ค่ะ คนไข้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่จะเกิดการอักเสบและการติดเชื้อทั่วร่างกาย แล้วก็มักจะได้รับยาต้านไวรัส และจะอยู่ในช่วงที่ระบบภูมิคุ้มกันต่ำ การดีท็อกซ์ระบบทางเดินอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะระบบทางเดินอาหารหรือลำไส้น่ะเป็นอวัยวะสำคัญสำหรับภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดของร่างกาย เมื่อลำไส้มีสิ่งตกค้าง มีขยะ มีสิ่งสกปรก มีสารเคมี ตกค้างอยู่ในผนังลำไส้เยอะๆ การดูดซึมในลำไส้ก็ไม่ดี เขาจะดูดซึมเอาสิ่งสกปรกที่ตกค้างในลำไส้กลับเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิตอีกครั้ง เราก็จะได้รับของเสียกลับเข้าสู่ร่างกาย ฉะนั้นการฟื้นตัวจากการป่วยหลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะทำได้ช้า วิธีการดีท็อกซ์ทางระบบทางเดินอาหารที่ทางการแพทย์แนะนำคือการรับประทานอาหารประเภท พรีไบโอติก โปรไบโอติก ดีท็อกซ์ในท้องตลาดมีเยอะมากไปหาทานกันนะคะ โดยเฉพาะ พรีไบโอติก พรีไบโอติกที่เป็นไซโลไซโลโอลิโกแซคคาไรด์เนี่ยเขาจะมีประสิทธิภาพสูงสุดกว่าพรีไบโอติกชนิดอื่นๆ พรีไบโอติกไซโลโอลิโกแซคคาไรด์เขาจะมีความทนทานต่อกรดทนทานต่ออุณหภูมิในร่างกาย จะรักษาตัวเองลงไปจนถึงลำไส้ใหญ่เพื่อไปเป็นอาหารของโปรไบโอติกซึ่งเป็นจุลินทรีย์ในลำไส้ จึงเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการดีท็อกซ์และส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของลำไส้ดีขึ้นด้วย